ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ทองใสพารวยนะครับ เอามื้อนี้นะครับเป็น วันที่ 26 กันยายน 65 นะครับ มื้อนี้ก็จะมี แนวทาง ต่างประเทศแนวทางฮานอยมาฝาก คุณพ่อคุณแม่เฮาคือเก่านะครับเนาะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เข้าเต็มๆคือกัน2รายการนะครับของอ.ทองใสเข้า2รายการของแม่บัวก็2รายการเช่นกันนะครับ เอาเมื่อนี้นะครับ ก็จะมีมาตอนมาฝากคุณพ่อคุณแม่ พี่ปานาอาเฮาคือเก่านะครับ ก็ จะเป็นตัวใดเดี๋ยวมาเข้าไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันนะครับ FC ทุกท่านครับ เอาครับวันนี้มาเบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอยกันนะครับ วันที่ อ๋ออันนี้เป็นสถิติเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 25 นะครับ มาย้อนหลังเบิ่งสถิติเมื่อวานนี้ว่าเขาหรือบ่เขานะครับ เขาจริงแท้บ่นะครับ 29 เข้าตรงนะครับ เฉพาะกิจนะครับ แล้วก็มา 37 นี่ก็เข้าตรงๆนะครับ เมื่อวานนี้เขา2รายการนะครับ ของอ.ทองใสนะครับ ของแม่บัวก็เข้าเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นสถิติเมื่อวานนี้นะครับ บาทนี้นะครับมาเบิงสถิติ วันนี้นะครับ 26 กันยายน 65 กันนะครับ มื้อนี้ก็มี วิ่ง 4นะครับ วิ่ง 4 รอง 3 กัน 9 นะครับเมื่อวานนี้ เลขวิ่งเลข แลนกับเขานะครับ เขาตัวร่องและกะตัวกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับมื้อนี้จะเข้าอีกบ่นะครับ สำหรับเลขวิ่งเลข เด่นนะครับ วิ่ง 4 เด่น 4 รอง 3 กัน 9 นะครับมื้อนี้นะครับ จับคู่ 3 ตัวนะครับ 134 298 149 064 นะครับ ส่วน 2 ตัวก็มี 34 98 49 64 38 39 48 66 63 68 96 12 นะครับ วงกลมให้ที่ 34 98 49 64 38 63 68 12 นะครับมื้อนี้12 หางนะครับ แต่ว่าวงกลมให้อยู่ที่ 8 หางนะครับ หรือว่า FC จะจับนอกวงกลมอีก 4 หางนี่ก็ได้นะครับเนาะ FC ทุกท่านครับกลับไว้นำนะครับ หลายตัวแต่ว่า เขา บ่ค่อยหลุดนะครับ คือสรุปง่ายๆว่าแต่ละมือบ่หลุดนะครับ ยกเว้นแต่ว่าจะเข้าจี้หางนะครับ เมื่อวานนี้เขาสองหางนะครับเมื่อวานนี้บ่ได้กลับเลยนะครับ เขาตรงๆทั้งสองหางนะครับ มื้อนี้จะเข้าจักหางมาลุ้นกันนะครับ FC นะครับสำหรับท่านใดที่ทุนน้อยนะครับจัดตัวละ5 บาท10 บาทเนาะครับเนาะก็เข้าทุกมื้ออยู่นะครับ สำหรับท่านใดที่มี แรงจัดนะครับ ส่วนทางช่องบ่ได้จัดนะครับเด้อ เอา FC ท่านใดใจดีก็อย่าลืมนะครับเด้อจัดเพื่อ ทางช่องน้ำแน่นะครับ จัดเพื่อแม่บัวน้ำแน่เด้อพี่น้องช่วงนี้บ่มี ค่าสมุดปากกาก็บ่มีแล้วนะครับใกล้ละ เริ่มได้เขียนย่นย่อกันลงเรื่อยแล้วเนาะครับเนาะ FC ขาดทุนทรัพย์ขาดปัจจัยแล้วอีกจังน้อยนะครับ ก็คงจะได้ หยุดในการลงคลิปซะแล้วนะครับ เพราะว่า เบิ่งแล้วลงไปแล้วก็บ่ค่อยมีคนเขาเบิ่งเขาชมไหมครับพี่น้อง นะครับ จักว่าเพิ่นถืกหรือบ่ถืกนะครับ แต่ว่าให้ตัวเลขแนวทางไปถูกอยู่นะครับ แต่ว่าก็มิดอิ่มซิมนะครับ ฉะนั้นแล้วทางช่องอาจจะ ได้งดทางฮานอยนะครับ ถ้ายังบ่คืบหน้านะครับ ก็คงจะได้งดลงนะครับ เพราะว่าลงไปแล้วก็ บ่ค่อยมีคนเขาเบิ่งเขาชมพอประมาณนะครับ ก็ เดี๋ยวลองไปอีกจักมือสองมือนะครับ ถ้า ยังบ่คืบหน้าก็คิดว่าน่าจะขอยุติการลง ฮานอยนะครับ ถ้าบ่คืบหน้าก็คงจะเป็นลงตั้งแต่เฉพาะรัฐบาลไทยนะครับ ถ้ามีคนเขาเบิ่งเขาชมขึ้นมาแน่นะครับก็ จะลงให้ต่อไปนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจในเด้อครับเด้อคุณพ่อคุณแม่ ช่วงนี้หมดกำลังใจแล้วนะครับ คนติดตามกันหน่อยนะครับ คนเบิ่งคนชมกันหน่อย ก็เลยบ่มีกำลังหมดกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับฮานอยนะครับ ถ้าหากว่า ยังเป็นเช่นนี้อยู่นะครับ ก็คงจะขอ ยุติ การถ่ายทำนะครับ สำหรับฮานอยนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ช่วงนี้ หมดกำลังใจแล้วนะครับ กำลังทรัพย์ก็บ่มีแล้วนะครับกำลังใจก็ลดน้อยถอยลงเมื่อยแล้วนะครับ ให้ถูกอยู่กับมีดอิ่มซิมเนาะครับเนาะ หรือว่าจังไดเนาะ FC ครับ จังใดกะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทั้งช่องไม่เด้อครับ คนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แน่นะครับ ช่วงนี้ บ่ไหวแล้วนะครับ แม้แต่จะซื้อสมุดปากกาก็ยัง ยากอยู่นะครับเนาะเพราะว่าทางช่องบ่ได้จัดนะครับพี่แต่ปล่อยให้พี่ให้น้องให้คุณพ่อคุณแม่เฮา นะครับ ถ้าจัดทุกมือก็คงจะพอมี ทุนทรัพย์อยู่จักเล็กจักน้อยเนาะครับเนาะพอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่ได้จัดนะครับ เอา ในมือนี้นะครับก็มีตัวเลขแนวทาง มาฝาก พี่ฝากน้องเฮา ซ้ำนี่นะครับก็มาลุ้นกันเด้อครับว่าจะเข้าแท้บ่ จะเข้าจักหางนะครับ จะคือทุกมือบ่นะครับ หรือว่าจะเข้าหลายกว่าทุกมือทุกวันนะครับ ถ้าหากว่า FC ท่านไหน ได้เบิ่งได้ชมแล้วได้จัดกับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ในเด้อครับเด้อ แชร์ไปกันเยอะๆนะครับ ขอคนละ1ไลค์แชร์ไปคนละเยอะๆนะครับ ถ้าบ่นั่นกะทางช่องกะคงจะขอ งดทางฮานอยนะครับ ก็คือจะปล่อยทาง รัฐบาลไทยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง ทองใสพารวยสำหรับท่านใดที่ชมอย่างไม่ข้ามโฆษณา ถือว่าท่านล้ำเลิศประเสริฐศรีขอให้ท่านโชคดีถูกฮานอยเย็นนี้หลายๆหางกันเด้อครับผม ก็ขอให้ท่าน ได้โชคได้ชัยจากฮานอยในเย็นนี้หลายๆหางเนาะครับเนาะ หลายๆรายการนะครับ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขแนวทางอีกสักรอบหนึ่งนะครับ FC ทุกท่านครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอไว้เลย3ตัวให้โตเต็งเลยนะครับเด้อ4หางนะครับสำหรับ3ตัวแต่2ตัวให้กลับด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนับ1แคปหน้าจอนับ2แคปหน้าจอนับ3ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีกันทุกท่านครับผม